สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็วันนี้นะครับหลังจากผ่านไปประมาณสามเดือน
อืม
ว่ามกราคมมาสี่เดือนเนาะ
สี่เดือนสี่เดือนสี่เดือน
สี่เดือนเพราะว่าถ้าวันที่สิบสองมีนามันจะครบสี่เดือน
อืม
เพราะเราลงสิบสองพฤศจิกาถูกไหมผมไม่ค่อยเก่งตัวเลข
อันนี้พูดถึงอันนี้พูดถึง
มาพูดถึงเครื่องสัก
อ๋อ
นะครับเครื่องสักก็ที่เรา unbox กันไปวันก่อน
อืม
ไอ เอ ไอ ยังอ่านไม่ออกทุกวันนี้
ไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรนะครับ เอ ไอ Tenitas
เทนนิทัสไม่รู้ถูกหรือผิดแต่ว่า
อ่า ไม่รู้ถูกหรือผิดอ่านอย่างนี้
อืม เอ ไอ Tenitas
เทนนิทัสนะครับก็จะมาบอกถึง ความรู้สึกที่เราได้ใช้มัน
อืม
ว่ามันผ่านไปแล้วเกือบสี่เดือนเนี่ยเราเป็นยังไงบ้าง
ผ่านอะไรมากันแล้วบ้างกับน้องคนนี้
ใช่ใช่ ผมใช้เครื่องนี้เป็นหลักเลย
อืม
ใช่เพราะว่ามันแบตเตอรี่มันอยู่ได้นานมาก
อืม
อีกก้อนนึงเนี่ย เนี่ยนี่นี่มันมีสองก้อนนะ
อืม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 
มันคือมันใช้ได้แบบ นานมาก คือไม่รู้ว่านานแค่ไหนเพราะว่ากราฟเป็นคน ชาร์จแบตหรืออะไรเงี้ย
ได้ใช้
คือก้อนหนึ่งอะมันเออนานกว่าจะได้ชาร์จแล้วสัก
พี่วิทย์สักทั้งวันอะ
อ๋อ
ถ้าแบบสักคิวทั้งวันอะไรเงี้ยก็อยู่
ก็ยังไม่หมดไม่ลด
อ๋อ
ใช่ก็เลยคิดว่ามันกลายเป็นเครื่องหลักไปแล้วแล้วก็ในส่วนของการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันอะไรพวกนั้นไม่ได้ทำเลย
สมมุติเราเอาจะเอาเป็นสีแดง
อืม
เราก็กดไปที่สีแดงแล้วกดเลย ไฟก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดง
เออ เออเออเออ
ที่เราได้รีวิวไปนะมันแค่เปลี่ยนไฟเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยมัน มันตลกโปกฮามันแบบ
เออเออ
มันไม่ได้มีอะไรทำให้มัน ไม่เกี่ยวกับพวกนี้เลย
เออเออ
ส่วนฟังก์ชันของมัน
อืม
ที่มันมีไอตัวช้ากับเร็วอะ
มันจะมีโหมดสองโหมดนะครับ โหมดสองโหมดก็คือโหมด E กับ F เหมือน F เนี่ยมันกดแล้วมันจะใช้งานเหมือนเหมือนเหมือนเครื่องสักทั่วไปปกติ แต่ว่าพอเราเปลี่ยนเป็น E อ่ะ มันจะเบามาก แล้วเข็มอ่ะมันจะออกมาสำหรับการปัดเงาอ่ะ
อุ้ย
มันจะออกมาเป็นดอทปึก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 แบบนี้เลย เป็นฟังก์ชันของมัน
ผมได้ใช้สัก สองสาม ครั้งได้ครับไอตัว E อ่ะผมใช้ตอนที่ผมทำ dot มันค่อนข้าง work เวลาเราใส่เข็มใช่ไหมครับ
อืม
แล้วเราเหวี่ยงเนี่ยจังหวะเข็มมันจะลงแบบนี้มันจะลงปึ๊ก ปึ๊กอย่างเงี้ยมันจะหน่วง
อืม
มันทำให้เราอ่ะสักเป็น dot เลยเออลากก็เป็น dot เลยอันเนี้ยถือว่าเป็นฟังก์ชันที่เยี่ยมแต่ใช้ได้น้อยแต่ใช้บ้างครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นในตัว F อย่างเดียว
อืม
ใช่แล้วก็ก็สักไปหลายผลงานนะไม่รู้กี่พันละ กับอีกเครื่องเนี้ยใช่ซึ่งซึ่งถามว่ามันคุ้มค่าไหมก็คุ้มค่าอยู่
อืม
ใช่เพราะว่ามันยังทนอยู่แล้วก็ยังไม่เจอปัญหายังไม่เจอปัญหาแล้วก็พี่ฝนน่ะบอกว่าตัวเนี้ยอัดสีได้ค่อนข้างดี
อืม
ใช่พี่ฝนเคยมาลองใช้แต่มันไม่ถนัด
เพราะมัน
มันใหญ่
เพราะมันยาว
มือมือพี่ฝนเล็ก
ใช่ ไม่มีอะไรเลย
หมายถึง
เท่าเท่านี้แหละ ก็ยังใช้เครื่องนี้ต่อไปแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอเก็บเงินอีกสักหน่อยเดี๋ยวจะซื้อซื้อเครื่องอื่นมาให้ทดลองยี่ห้ออื่นบ้าง
อืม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 
ใช่ครับยี่ห้ออื่นบ้างมันใช้เงินเยอะนะซื้อเครื่องสักทีนึงมันไม่มีสปอนเซอร์ไง
เออ
ใช่ไหม
จริงจริง
มันเออเครื่องหนึ่งสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นอย่างเงี้ย
เออ
โอ้มันมันแพง
มันเหนื่อยมันเหนื่อย
เหนื่อยมันเหนื่อย
แล้วตัวเคสนั้นก็ยังใช้ได้ปกติเคสที่มันเอามาด้วย
ใช่ครับก็ยังใช้ใช้อยู่บ้างแต่ว่าเวลาอบหลายๆเครื่องเราก็ใช้เครื่องอบของเราที่มันใหญ่กว่าอยู่แล้วใช่
แต่ก็เครื่องนี้ไปกรุงเทพนี่คะใช่ไหม
อ๋อใช่เนาะ
เออเออ
มันเร็วเราก็ยังอบยังอะไรอยู่วัสดุอะไรก็ยังสีอะไรไม่ลอกถึงจะผ่านงานมาเยอะยังมีหน้าจออะไรยังไม่มีปัญหาอะไรเลยใช่ครับมอเตอร์ก็ยังแรงดีเหมือนเดิม
อืม
ถ้าคลิปอันนี้ลงอ่ะผมอาจจะอยู่ที่ภูเก็ตผมไปสักภูเก็ตช่วงเดือนเมษาวันที่หนึ่งถึงสิบหกเมษาไม่รู้ว่าคลิปนี้จะลงเมื่อไหร่น่าจะอยู่ภูเก็ตละตอนที่คลิปนี้ลง
อืม เออ
เครื่องนี้ก็จะเอาไปด้วย
อืม
ผมว่าเป็นเครื่องที่ราคา สองหมื่นอ่ะ
อืมอืม
ที่น่าซื้อครับใช่ก็ถือว่าเป็นเครื่องอีกเครื่องหนึ่งเวลาเหมือนช่างสักมีเครื่องอื่นละที่มันไม่ได้แพงมากก็ซื้อเครื่องนี้สักเครื่องหนึ่ง
อืม
ก่อนที่จะไต่ไปเครื่องที่แพงกว่า
อืมอืมอืม
ใช่แต่ผมก็ยังยืนยันนะว่าเครื่องสักทุกเครื่องอ่ะ มันใช้ได้เหมือนกัน
อืม
แต่เครื่องนี้อาจจะใช้ได้สิบปีก็ได้สองหมื่นสิบปีก็ตกปีหนึ่งสองพัน
อืมอืม
ใช่ไหมครับ
อืม
กับเครื่อง สามพัน ที่ต้องเปลี่ยนทุกๆปีอะไรเงี้ยเราก็แล้วแต่ว่าใครถนัดแบบไหน
อืม
ใช่ครับผมก็ฝากดูแลสุขภาพทุกคนด้วยนะครับใช่มันรัฐบาลเราก็ยังแก้ปัญหาเรื่องฝุ่นควันยังไม่ได้
เออ
ใช่ไหมครับกลายเป็นเราต้องรับผิดชอบกันเอง
อืม
ผมก็ไม่รู้แหละอยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพแล้วก็ฝากติดตาม Big Ink Tattoo Studio นะครับทุกวันอาทิตย์บ่ายสามเลยนะครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ